Doraemon ตอนอยู่คนเดียวที่เมืองในอนาคต
ชิซึกะจ๋าไปว่ายน้ำกันเถอะ
ครอบครัวฉันน่ากำลังจะไปเที่ยวฮอกไกโดกันอยู่พอดีเลย
ไปว่ายน้ำ
โทษทีโทษทีฤดูร้อนปีนี้ฉันจะไปเที่ยวฮาวายล่ะ
ว่ายน้ำ
เฮ้ยจะถูกรางวัลที่ย่านการค้ามาไปเที่ยวเกาะภูเก็ตฟรีเมืองไทยอ่ะ
โอ้ย ทุกคนได้ไปเที่ยวกันหมดเลยทั้งทะเลและไม่ก็ภูเขา คนที่ไม่ได้ไปเที่ยวก็มีแต่ฉันเท่านั้นแหละ เฮ้ย พอทุกคนกลับมาก็จะคุยโม้โอ้อวดให้ฉันฟังกันใหญ่เลยแบบนั้นมันน่าโมโหที่สุด อ๋อใช่แล้ว ขอร้องให้โดเรมอนช่วยพาเราไปเที่ยวที่ไหนบ้างดีกว่า อ้าวโดเรมอนเฮ้ย นี่ช่วยพาฉันไปที่เจ๋งๆที่ไม่มีใครเคยไปหน่อยได้ไหมเอาเป็นที่แปลกๆแล้วก็น่าตื่นเต้นหน่อยก็ดีนะ ขอร้องแล้วนะ
นี่
ว้าย
ไม่ใช่เวลามาพูดแบบนั้นนะ เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ
ฮะอะไรเหรอรีบร้อนอยู่นะบ้านเราจากนี้
เร็วเร็ว ฉันต้องกลับไปที่อนาคตนะสิ
อะไรกันน่ะ นี่เดี๋ยวสิโดเรมอน
ฮะ
นี่ นี่ช่วยพาฉันไปเที่ยวหน่อยอ่ะ
ปะโถเข้าใจแล้วนะ เอาเลยเอานายอยากจะไปที่ไหนก็ไปเองคนเดียวเถอะ
โดเรมอน เฮ้ยทำไมถึงได้รีบร้อนขนาดนั้นน่ะ หรือว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นในอนาคต ขโมยขึ้นบ้านเซวาชิหรือไงเอ้ยไม่สิมันต้องไม่ใช่เรื่องง่ายๆแบบนั้นแน่ ภัยพิบัติหรือว่ามีมนุษย์ต่างดาวบุกโลกวันอวสานของโลก ว่าเขาไปนั่น <laughs> คงไม่ใช่หรอก <laughs> เอ้ยจริงสิลองใช้เข็มขัดกาลเวลาเลยดีกว่าใช้ทำไมชินก็ไปได้สบายแต่ว่าเรายังไม่เคยไปยุคของโดเรมอนมาก่อนเลยดิ <laughs> ที่บ้านของโนบิในปี 2025 เมืองโตเกียวเขตเนริมะถนนซูซูกิงะฮาระ เราไปพบเซวาชิเหลนของเราดีกว่า ฮอกไกโดกับฮาวายน่ะมันก็ไม่เท่าไรหรอกโลกอนาคตเชียวนั้นเนี่ย เอาไว้คุยอวดทุกคนดีกว่า โอ้ได้เวลาแล้ว ว้าย ว้าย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 โอ้ยมาซะสูงเชียว เฮ้ยใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย ฉันเป็นโรคเกลียดที่สูงสูงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นมัน UFO ดิ เฮ้ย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 เดี๋ยวดิเดี๋ยวเอ้ย ไปซะแล้วเหรอเฮ้ยรอด้วยสิรอด้วย เฮ้ยเกือบไปแล้ว ไอ้ตก ตก ฮะ ความเร็วในการตกลงมาลดลง เฮ้ย แปลกจังเลยฮะ ตกจากที่สูงสูงขนาดนั้นแท้ๆแต่กลับไม่บาดเจ็บไปสักนิดนึงสงสัยที่พื้นดินจะติดตั้งอุปกรณ์นิรภัยต้านแรงดึงดูดเอาไว้ โอ้โหสมกับเป็นศตวรรษที่22อ่ะ เอ๊ะแต่ทำไมมันเงียบชะมัดเลยแฮะ ไม่มีทั้งคนหรือว่ารถอยู่เลยนี่มันยังไงกันน่ะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ อยากจะถามทางสักหน่อยอ่ะ
ยินดีต้อนรับ
ขอถามอะไรหน่อยสิ
เชิญสั่งของที่ต้องการมาได้เลย
เขตเนริมะถนนซูซูกิงาฮาระอยู่ตรงไหนฮะ
เชิญสั่งได้เลย
คือฉันแค่ถามทางเท่านั้นน่ะ
ถ้าไม่มีคำสั่งเป็นพิเศษทางเราจะออกแบบคำสั่งให้เอง
จะไปเฮ้ยจะทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าทำอะไรซีซัวแบบนี้ดิโอ้ย แย่จริงเลยเอาแล้วเก่านี่อะไรอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย ฮะ คือ
ขอบคุณที่ใช้บริการ
ไม่ต้องจ่ายเงินเลยเหรอเนี่ย นี่ดูท่าทางแปลกๆชอบกลอย่างน้อยก็ต้องไปพบ Doraemon เสียก่อนรู้สึกว่าจะมาที่นี่ไม่ผิดแน่ ขอถามหน่อยนะครับ
ยินดีต้อนรับ
ช่วยตามคนในร้านออกมาให้หน่อยได้ไหมครับ
ฉันเป็นคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่เฝ้าร้าน สามารถทำอาหารที่คุณสั่งได้ทุกอย่าง เชิญนั่งที่โต๊ะก่อน
ลองดู อร่อยจริงๆแต่ว่ามันเหงาเหงาชอบกลโตเกียวศตวรรษที่22นี่ไม่มีคนอาศัยอยู่เลยหรือไงอ่ะ แต่คิดว่าคงไม่ใช่หรอก เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้มีอะไรขยับอยู่ด้วย เฮ้ยอะไรก็ช่างเหอะในที่สุดก็หาสิ่งมีชีวิตเจอสักที โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยร่างกายเบาหวิวเลยฮึบอ้ายกระโดดสูงได้ด้วยเฮ้ยนั่นเองสวนสาธารณะไปเลยฮ่าฮ่า ฮึบ โอ้ยอัตโนมัติทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย รู้สึกว่าที่อีกฟากหนึ่งจะ หืม ว้ายนั่นอะไรอะ เฮ้ย มันเล็งมาทางนี้ ว้ายว้ายเฮ้ยอย่าแล้วอย่าแว เอ้ยยิงใหญ่เลยเฮ้ย ฮึบ เฮ้ย สิ่งมีชีวิตเหรอ ในโลกนี้มีอะไรแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย หรือว่ามนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวบุกมาที่โลกแล้ว โตเกียวไม่มีมนุษย์เหลืออยู่เลยสักคน ทุกคนคงจะถูกพวกมันเล่นงานไปซะแล้ว ไม่น่าล่ะโดราเอมอนถึงได้ร้อนรนนัก เซวาชิ คงจะหนีไปที่ไหนซะแล้วละมั้งหรือไม่ก็ ยังไงก็กลับก่อนดีกว่าเรากลับไปคิดดูก่อนดีกว่าจะป้าไอ้
คุณปู่ทวดทำอะไรอยู่นะครับ ฮะ
เซวาชิ
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ฮะ
ว้าวเขายังชั่วดีจังเลยนะที่นายยังไม่ตายอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ฉันนึกว่าไม่มีมนุษย์เหลืออยู่อีกแล้วซะอีกอ่ะ
ฮะ โอ้ใช่แล้วล่ะครับคุณปู่ทวด คนที่รอดตายที่เหลือก็แค่ผมคนเดียวเท่านั้นนะฮะคุณปู่ทวด
เลิกเรียกชื่อว่าขุนปู่ทวดสักทีเถอะนะ
ครับคือว่าจู่ๆก็มี invader บุกมานะครับแค่ชั่วพริบตาเท่านั้นเองอะพอโดนลำแสงของพวกมันเข้ามนุษย์ก็กลายเป็นฝุ่นธุลีหายไปเลยแล้วครับคุณปู่
โอ้
ดูเหมือนว่า UFO จะลงมาทั่วโลกแล้วอาจจะเหลือแค่พวกเราเท่านั้นก็ได้ฮะ แต่ว่า ผมจะสู้ให้ถึงที่สุดเลย
เฮ้ย วันอวสานของมนุษย์มันน่าสมเพชขนาดนี้เชียวเหรอไม่อยากจะเชื่อ
ฮะนั่นไงมาแล้ว เฮ้ยนี่นะ ฮะไม่เลวเลยนี่ครับคุณปู่ทวด
บอกให้เลิกเล่นคุณปู่ทวดสักที
เฮ้ยแย่แล้ว
เหรอ
อุ้ยโอ้โห UFO ยักษ์อะมาแล้ว โอ้
ถูกเล่นงานจนได้นะเซวาชิ
ไงจัมโบ้
เพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวดวงจันทร์มาเมื่อกี้นี้เองอ่ะ
เอ๊ะ ปกติดีนี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยนะบอกให้ปากปล่องภูเขาไฟของดวงจันทร์น่ะ
ก็คงงั้นละ
เฮ้ยทุกคนเองก็กำลังทยอยกลับมาด้วยอ่ะ
เหมือนชิซุกะกับซึเนโอะเปียบเลย
ฉันไปเที่ยวดาวอังคารมาจ้ะ
ส่วนฉันไปเที่ยวทัวร์รอบดวงอาทิตย์ เป็นช่วงเวลาที่สนุกมากเลยล่ะ
กลับกันเถอะ
ฮะ
ผมไม่อยากจะฟังพวกนี้โม้กันสักเท่าไหร่อะฮะ
นี่เซเวอร์ชี่ไปเที่ยวที่ไหนมาเหรอ
เอ้ยอย่าถามเลยนะสงสารเขาออก
ทุกคนไปเที่ยวกันหมดเลยก็เลยไม่มีใครเล่นเป็นเพื่อนด้วยถึงต้องมาเล่นเกม shooting ที่สวนสาธารณะแบบนี้ไงล่ะเนอะ
เกมเหรอ
เล่นแบบจริงจังมาสนุกกว่านี่ฮะ มันหยุดแท้ๆเลยแต่บ้านผมน่ะกลับไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอ่ะ คุณปู่ทวดน่ะต้องทำตัวให้ดีๆนะลูกหลานน่ะจะได้สบาย
นะ รู้แล้วนะรู้แล้วนะ เฮ้ยเสียแรงที่อุตส่าห์ตกใจว่าแต่ Doraemon ล่ะเฮ้ย จริงสิ Doraemon น่ะ
ฮะ Doraemon นะฮะ ถ้า Doraemon แล้วก็เขาไปที่โรงงานแล้วฮะ
ไม่อย่าได้นักเซ่
ชิ้นส่วนนั้นมีอาการผิดปกติก็เลยกลับมาเปลี่ยนก็เท่านั้นเองนะฮะ
พอเปลี่ยนชิ้นส่วนเสร็จทั้งหมดแล้วอาการมันก็ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ
งั้นก็ดีแล้วล่ะ
โอ้ยร้อน
ยังไม่เห็นมีใครกลับมาเลย Doraemon มีไอ้นั่นหรือเปล่า
อ๋อไอ้นั่นเหรอ
เออ
หัวหน้าหน่วยรบพิตาทางนี้ก็มี
ว่าไงนะ
เอาเลย
ยะ นี่แหละ
นี่เยี่ยมยอดมากเลยหัวหน้า
อุ้ย
เฮ้ยหนูปีตา
ตายแน่
หนูปีตา